Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ นายฝรั่งขอย้อนวัยของเหล่าซุปตาร์ในช่วงวัย 30 เพิ่งเริ่มต้น
ตอน 30 พวกคุณจำได้ไหมว่าคุณทำอะไรกันบ้าง
30 มาเมืองไทยได้ 2 ปี แต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักวัดโพก็เลยส่วนมากกระเป๋าตังค์เวลาล้วงก็จะไปแถววัดอรุณ เริ่มฝั่งนู้นก่อน
ไม่รู้วัดโพ
เริ่มฝั่งนู้น
ใช่ไม่รู้ว่าวัดโพเต็มไปหมดเลย
ก็เลยไปเริ่ม
ยิ่งตอนจังหวะดูพระนอนมองพระเนี่ย
30เหรอคะ ก็
เจอวิกนี้ยังตอน30
พี่เฟิร์นพี่เฟิร์นหนูชอบเดี๋ยวจบรายการหนูยกให้เลย
และมาส่องสเปคหนุ่มๆของรัศมีแขว่าแต่ละคนจะแน่สักแค่ไหน
วิแต่แขสเปะสปะอยู่นะ บางทีมันเลือกสเปะสปะอยู่นะ แขบางทีมาโอ้โหสูงมาเลย บางทีมาโอ้โหตัวสั้นมาเลยบางทีมาเดินมาตัวใหญ่มาเลย บางทีเดินมาซีกมาเลยคือเปะแบบแล้วแรนดอมกล่องสุ่ม
เป็นอย่างนี้ป่ะคะ เป็นงูจระเข้ยีราฟ
ใช่งูจระเข้ยีราฟสิงโตกูเป็นเดียว
อาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนี้ 6:20 น.